สรุปผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ หรือสกรอำเภอวังเหนือ ได้จัดการศึกษาให้กับประชาชนทุกช่วงวัยภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อลดภาระครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครอง ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ นโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษามุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สกรอำเภอวังเหนือ มีการส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการพัฒนาความรู้ ตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงพัฒนางาน PA และมีการใช้ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ระบบ DPA แก่ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เห็นผลเป็นรูปธรรม สกรอำเภอวังเหนือ มีการสำรวจสภาพหนี้ จัดทำฐานข้อมูลและจัดกลุ่มสภาพปัญหาหนี้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดและดำเนินการรายงานข้อมูลไปยังสำนักงานสกรจังหวัดลำปาง รวมทั้งมีการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการวางแผนการใช้เงินและการเก็บออมเงิน เพื่อสร้างวินัยการบริหารจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการให้เพียงพอและเหมาะสม สกรอำเภอวังเหนือ มีการจัดหาสื่อและอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องและเหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน มีการจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนทุกตำบล และฝึกอบรมให้ความรู้ด้านดิจิทัล เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความรู้และทักษะที่จำเป็นด้านดิจิทัลต่อการดำรงชีวิต มีการประสานภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime สกรอำเภอวังเหนือ ได้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย มีการใช้แอปพลิเคชันมาเป็นช่องทางในการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ได้เรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ อาทิ เช่น Google Classroom การจัดทำคลิปการสอน แหล่งเรียนรู้ผ่านช่อง KidPen Channel การเรียนรู้ผ่านห้องเรียนเสมือนจริง Metaverse เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ตามความต้องการทุกที่ ทุกเวลา จัดให้มี 1 สกรอำเภอ 1 สกรตำบลคุณภาพ สกรอำเภอวังเหนือ ได้ดำเนินการพัฒนาสกรตำบลวังทอง ให้เป็น 1 สกรอำเภอ 1 สกรตำบลคุณภาพ มีการดำเนินการตามรูปแบบ สกรตำบล 5D Premium เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดกระบวนการเรียนรู้ในพื้นที่ได้อย่างมีคุณภาพ พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน Coaching และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม สกร.อำเภอวังเหนือ จัดให้มีระบบแนะแนวการเรียน Coaching ในการให้คำแนะนำปรึกษาสำหรับผู้เรียน ในด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคม รวมถึงเป้าหมายชีวิตที่ตนเองชอบ พร้อมทั้งให้บริการตรวจสุขภาพใจผ่านระบบ Mental Health Check-in อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 และ 2 มีผู้รับบริการแนะแนว และให้คำปรึกษาจำนวน 43 คน สถานศึกษาปลอดภัย สกร.อำเภอวังเหนือ ได้ดำเนินการด้านความปลอดภัยของผู้เรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการยกเลิกการอยู่เวรของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการติดกล้องวงจรปิดภายในและภายนอกอาคารของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยและแจ้งเหตุผ่านทางไลน์และโทรศัพท์ สร้างเครือข่ายด้านความปลอดภัย เช่น สถานีตำรวจ ผู้นำชุมชน ในการตรวจตราความปลอดภัยของสถานศึกษา การจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบ มีการดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน ทักษะ ความรู้ ประสบการณ์ ให้แก่ผู้เรียนที่มีความประสงค์ ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ทุกภาคเรียน ผู้เรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สกร.อำเภอวังเหนือ ได้ดำเนินการอบรมอาชีพเสริม โดยเชื่อมโยงกับการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Upskill และทบทวนทักษะ Reskill ให้แก่ผู้เรียน โดยดำเนินการจัดกิจกรรมผ่าน หลักสูตรโครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ พร้อมตอบสนองนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้แนวทางการทำงานจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน